คือหนูอยากถามว่าจะเป็นการผิดไหมที่ผู้หญิงเนี่ยจะคบกับผู้ชายหลายๆคนในเวลาเดียวกัน แล้ว ถ้าสำหรับผู้ชายคนแรกที่เขาบอกรักเรา เขาจะเบื่อไหมถ้าเราปล่อยให้เขารอต่อไปเรื่อยๆแล้วเราควรจะทำอย่างไรดีคะ
มีเพื่อนฝากถามมาครับว่าการที่ดูภาพยนตร์โป๊เป็นประจำผิดหรือไม่ครับ แล้วถ้าผิดถ้าไม่ผิดทำไมถึงห้ามดูครับ
ในปัจจุบันมีความเชื่อที่ว่าคนที่มักจะสั่นขา มีความต้องการทางเพศสูง จะถามว่าเป็นความเชื่อที่ถูกหรือความเชื่อที่ผิดครับ
จะมีหลักการอย่างไรบ้างคะในการคบเพื่อนต่างเพศจะคบกันอย่างไรและจะมีผลต่อการเรียนหรือไม่คะ
เราคบผู้ชายอยู่คนหนึ่งเนี่ยเป็นแฟนกันนะคะ แล้วพอคบไปเป็นเวลานานๆเนี่ยเรารู้สึกเบื่อแต่ว่าเราไม่กล้าบอกเขาอะคะ เราควรจะทำยังไงคะควรจะบอกเลิกไปเลยหรือว่ารอเวลาไปก่อนสักระยะหนึ่ง
เบื่อเพราะอะไรครับ
นิสัยของเขาเพิ่งมาแสดงให้เห็นในตอนหลังค่ะ
ช่วงไขปัญหาลับวัยรุ่น
กลับมาชูรักชูรสนะครับในช่วงไขปัญหาลับกับครูเล็กซ์นะครับซึ่งเรายังอยู่มาติวรักให้กับน้องๆที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้านะครับซึ่งวันนี้วิทยากรประจำเช่นเคยครับคุณหมอพันศักดิ์ศุกระฤกษ์สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณหมอครับคำถามค่อนข้างเยอะนะครับที่ส่งมาเนี่ยนะครับเราไปทีละคำถามเลยนะครับ
ครับ ครับ ดีครับ
ครับคำถามแรกนะครับเป็นของน้องออยครับ
คือหนูอยากถามว่าจะเป็นการผิดไหมที่ผู้หญิงเนี่ยจะคบกับผู้ชายหลายๆคนในเวลาเดียวกัน แล้ว ถ้าสำหรับผู้ชายคนแรกที่เขาบอกรักเรา เขาจะเบื่อไหมถ้าเราปล่อยให้เขารอต่อไปเรื่อยๆแล้วเราควรจะทำอย่างไรดีคะ
ถ้าถามว่าเป็นสิทธิ์ไหมนะครับน้องออยเป็นสิทธิ์ผู้หญิงก็มีสิทธิ์เหมือนกันที่จะสามารถคบหาสมาคมกับผู้ชายได้หลายๆคนถ้าเรารู้จักนะครับที่จะวางตัวว่าแต่ละคนเราคบอยู่ในฐานะใดเรามีสิทธิ์ที่จะมีเพื่อนหลายๆคนนะครับแต่ถ้าเกิดมีแฟนทิ้งหลายๆคนเนี่ยนะครับมันก็อันตรายเหมือนกันเพราะว่าปัญหาคือบางทีรถไฟมันก็ชนกันความหึงหวงเรื่องอะไรต่างๆบางทีแทนที่จะได้สักคนใดคนหนึ่งอาจจะไม่ได้สักคนหนึ่งเลยก็ได้นะครับนั่นเป็นเรื่องเป็นสิทธิ์ไหมเป็นสิทธิ์ สมควรทำไหม ไม่ค่อยน่าทำเท่าไหร่มันอันตรายนะครับ เพราะว่าสังคมคงจะมองเราไม่ค่อยดีนักนะครับเนื่องจากลักษณะสังคมไทยเราเนี่ยนะครับยังเป็นที่เขาเรียกว่า double standard ผู้ชายทำได้ผู้หญิงทำไม่ได้นะครับหลายต่อหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องนี้ก็เหมือนกันถ้าผู้ชายไปมีแฟนหลายๆคนแหมดีจังเลยเป็นขุนแผนแสนสนิท
อืม
แต่ถ้าอยู่หญิงไปเป็นมีแฟนหลายๆคนกลายเป็นนางวันทองไป
ใช่
นะครับ ทีนี้ถามว่าถ้าเกิดผู้ชายเขารู้สึกอย่างนั้นเขาจะรู้สึกยังไงบ้างที่บ่อยให้เขารอนะครับ ถ้าเขารักเราจริงเขาก็ต้องรอเราถ้าเกิดว่าเขาเกิดมาเพื่อจะเป็นเนื้อคู่เรานะครับเขาก็รอเราเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เขาก็ไปหาคนอื่นเหมือนกัน
อืม
น้องออยจะถามต่อไหม
ครับน้องมีกี่คน <laughs> หรือเปล่าเคสของน้องเองหรือเปล่าครับกรณีนี้
คือว่ามันเป็นกรณีตอนนี้เลยอะค่ะ แต่ว่า เขาก็ แบบปฏิบัติหน้าที่กับเราดีมาก
นะครับ
ก็คือว่าไม่ใช่นะคะเพื่อนคือว่าเขาดูแล take care เราดีอะค่ะ แต่ว่าบางครั้งเราจะรู้สึกว่าทำให้เราดีเกินไปหรือเปล่า
ผู้ชายเนี่ยนะครับบางทีแสนดีดูแลเราดีมากเกินไปมันก็น่ากังวลใจเหมือนกัน ว่านอกจากดูมากเกินไปแล้วมันมีรู้สึกเหมือนเราเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนึกออกไหมนะครับเหมือนกับว่าจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเราไม่ให้เราไปคบกับใครอีกเลยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทำให้ผู้หญิงลำบากใจเหมือนกันเวลาผู้ชายมาชอบพอผู้ชายมาชอบแล้วไม่ยอมให้ไปคบกับคนอื่นอีกเลย อันนี้ก็ลำบากใจนะเพราะนั้นเราก็จะต้องวางตัวให้ดีๆว่าและถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ต่อไปในอนาคตเมื่อเราแต่งงานไปเราไม่ต้องมีเพื่อนผู้ชายหรือยังไง นะครับก็ต้องค่อยๆคิดว่าต้องค่อยๆพูดค่อยๆจากับเขาว่าเรามีสิทธิ์ที่จะคบกับผู้ชายคนอื่นเหมือนกันในฐานเพื่อนไม่ใช่ว่าเราไม่คบกับเขาในฐานะแฟนหรือคนรักอะไรก็ตามแต่
ขอบคุณค่ะ
ครับไปที่คำถามถัดไปนะครับ
มีเพื่อนฝากถามมาครับว่าการที่ดูภาพยนตร์โป๊เป็นประจำผิดหรือไม่ครับแล้วถ้าผิดถ้าไม่ผิดทำไมถึงห้ามดูครับ
ถ้าเกิดเราไปซื้อหนังมาดูเนี่ยนะครับถ้าเราดูอย่างรู้แจ้งเห็นจริงไม่ใช่ดูไปปลุกเร้าอารมณ์หรือทำให้เราเสียประโยชน์หรือทำให้เสียผลอะไรต่างๆต่อสุขภาพเนี่ย นะเราดูเป็นงานศิลปะ ก็เป็นเรื่องส่วนตัวครับถ้าเราดูในห้องแล้วไม่หมกมุ่นจนกระทั่งการเรียนเสียไปหรือว่าดูเสร็จโอ้เขาทำกันแบบนี้วิ่งไปไล่ปล้ำผู้หญิงบ้าง
อืม
อันนั้นผิดครับติดคุก นะหรือว่าดูเสร็จแล้วนะว่าผู้ชายผู้หญิงเขาทำกันในหนังเป็นแบบนั้นอีกหน่อยเรามีภรรยาจะสั่งให้ภรรยาทำแบบนั้นและภรรยาไม่ยอมทำเราบังคับภรรยาอย่างนั้นก็ผิด
อืม โอ้เดี๋ยวนี้ต้องผิดด้วยล่วงละเมิดภรรยาก็ไม่ได้นะครับ
นะครับ เพราะนั้นดูเฉยๆไม่ผิดนะครับ ดูเฉยๆเนี่ยไม่ผิดเพียงแต่ว่าถ้าเกิดไปซื้อมาเลือกซื้อดีๆหน่อยนะ
ครับ
เพราะถ้าซื้อผิดที่อาจจะโดนจับก็ได้นะ เพราะผิดกฎหมายอ่ะ
ครับครับครับเอาครับน้องแล้วน้องนันทวัฒน์เองดูบ้างป่ะครับ น้องนันทวัฒน์
อย่าให้น้องเขาตอบเลยน้องเขาสมมุติว่า
อ๋อสมมุติว่าแต่เมื่อกี้เขาบอกเพื่อนเพื่อนฝากถามเอางี้แล้วกันเพื่อนเพื่อนดูไหมครับ
เพื่อนๆดูครับ
เพื่อนๆดูนันทวัฒน์ไม่ได้ดู
เราไปดู อ๋อนันทวัฒน์ไม่ได้ดูแต่เผอิญอยู่กับเพื่อนเพื่อนด้วย
เพื่อนๆเลยฝากถามว่า
ตอนนั้น อ๋อฝากถามมานะครับ ครับไปที่คำถามถัดไปนะครับ
ในปัจจุบันมีความเชื่อที่ว่าคนที่มักจะสั่นขา มีความต้องการทางเพศสูง จะถามว่าเป็นความเชื่อที่ถูกหรือความเชื่อที่ผิดครับ
คำถามนี้ก็เป็นคำถามที่น่าแปลกเหมือนกันแต่ถ้าเกิดทางวิทยาศาสตร์ก็คงตอบว่าไม่จริงครับ นะครับมีหลายเรื่องหลายราวที่เราจะบอกคนนี้มีอารมณ์ทางเพศสูงไหมคนนั้นอารมณ์ทางเพศสูงไหมเช่นดูผู้หญิงว่าถ้าเกิดผู้หญิงคนนี้หน้าผากกว้าง นะครับจะอารมณ์เพศสูง นะถ้าผู้หญิงคนนี้นี่เดินแล้วตาชะม้อยชะไม้อะไรนี้อารมณ์เพศสูงก็ไม่ใช่หรือดูผู้ชายว่าถ้าเกิดก้นปอดๆนี่ยอดนักรบชอบแบบนั้นก็ไม่ใช่
อืม อืม
มันเพียงแต่ว่ามองกันไป
โอ้นี่ความเข้าใจผิดของคนเยอะมากเลยนะครับคุณหมอ
อย่างดีผู้หญิงเดินแล้วขาหัวเข่าชนกันคนนี้ยังไม่เคยมีอะไรถ้าเดินกันแล้วขาทางๆนี่ต้องมีอะไรแน่นอนปรากฏว่าเด็กผู้หญิงยุคนี้เดินขาทางๆกันทุกคนอ่ะ เพราะว่าไม่ได้ฝึกเดินมาก่อน
อ๋อ ไม่ได้ไม่ฝึกเหมือนแต่ก่อนที่เขาต้องนุ่งโจงกระเบนนุ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับแต่แสดงให้เห็นว่าเรื่องราวต่างๆพวกนี้เกี่ยวกับเรื่องเพศเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่คนอยากรู้และยังไม่ได้มีคำตอบที่ถูกต้องทุกคนก็เลยมีแต่ข่าวลือ
ครับไปที่คำถามถัดไปนะครับเป็นของน้องพนิษนาถครับ
จะมีหลักการอย่างไรบ้างคะในการคบเพื่อนต่างเพศจะคบกันอย่างไรและจะมีผลต่อการเรียนหรือไม่คะ
ความจริงแล้วการคบเพื่อนต่างเพศเนี่ยนะครับมันเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ นะครับหมายความว่าเป็นศาสตร์ที่พิสูจน์ได้และต้องมีศิลปะในการคบด้วย นะครับการคบเพื่อนต่างเพศเนี่ยนะครับในวัยเรียนเนี่ยถามว่าควรคบไหมควรคบครับอย่างน้อยเราจะได้รู้ว่าเพื่อนอีกเพศหนึ่งเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรโดยเฉพาะผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยบางทีถ้ารู้จักคบกันในฐานะที่เราเป็นเพื่อนกันแล้วเนี่ยเราจะเอาจุดเด่นแต่ละคนเนี่ยนะครับกลับมารวมกันและช่วยทำให้การเรียนอะไรต่างๆนี่ดีขึ้นเพราะผู้ชายมักจะคิดในเรื่องหลักการส่วนผู้หญิงจะคิดถึงในรายละเอียดถ้ารวมกันแล้วเราก็มีทั้งหลักการและรายละเอียดนึกออกไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไปคบกันบอกว่าเราจะเป็นแบบแฟนๆกันแล้วหวือๆหวาๆพอเริ่มเป็นแฟนกันแล้วบางทีมันจะเกิดภาวะหึงหวงภาวะทะเลาะเบาะแว้งหรืออะไรต่างๆตามมาถ้าเราไม่เข้าใจอีกคนหนึ่งมันจะเกิดการเข้าใจผิดกันง่ายเพราะมันจะเริ่มมองว่าเนี่ยฉันรักเขาเขาต้องรักฉันถึงเวลานี้เขาต้องมาหาฉันตามวันนี้อย่างนี้อย่างสมมติว่าใกล้ๆวันสำคัญอะไรวันแห่งความรักบ้างอะไรบ้างพอเขาไม่มาก็โกรธกันพอโกรธกันทะเลาะกันน้อยใจกันมันมักจะทำให้การเรียนอะไรต่างๆเนี่ยเสียไป แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีแฟนนะครับเราจะต้องเริ่มการคบกันแบบเป็นเพื่อนกันก่อนเพราะว่าเป็นเพื่อนกันแล้วมันจะคุยกันได้ทุกเรื่องมาคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วมันจะทำอะไรต่างๆได้ดีและอนาคตการพัฒนาการเป็นคนรักกันจากการที่เป็นเพื่อนกันเนี่ยมันยืนยาวและมันยั่งยืนนั่นแต่จะถามว่าคบเพื่อนต่างเพศอย่างไรในวัยเรียนคบแบบเพื่อนไว้ก่อน
ไม่ใช่เจ้าเข้าเจ้าของนะฮะ
อย่าเป็นคบกันแบบเจ้าเข้าเจ้าของ
ครับครับไปที่คำถามถัดไปนะครับเป็นของน้องสุพิญญาครับ
สมมุติว่า เออ เราคบผู้ชายอยู่คนหนึ่งเนี่ยเป็นแฟนกันนะคะ แล้วพอคบไปเป็นเวลานานๆเนี่ยเรารู้สึกเบื่อแต่ว่าเราไม่กล้าบอกเขาอะคะ เราควรจะทำยังไงคะควรจะบอกเลิกไปเลยหรือว่ารอเวลาไปก่อนสักระยะหนึ่ง
เบื่อเพราะอะไรครับ
ก็บางทีอาจจะเป็นนิสัยของเขาบ้างในบางสิ่งที่เขาอาจจะ ยังไม่แสดงในตอนแรกแต่เพิ่งมาแสดงให้เห็นในตอนหลังค่ะ
ครับงั้นอยากจะถามน้องต่อว่าไอ้นิสัยที่เราเบื่อเนี่ยเราคิดว่าเขาจะแก้ไขได้ไหม
คือบางทีก็คิดว่าน่าจะได้แต่พอลองให้เขาทำมันเหมือนกับว่าไม่ได้อะค่ะ
เนี่ยนะครับอันนี้เป็นน้องที่น้องเขาถามนี่เป็นคำถามที่ดีนะครับน้องๆควรจะต้องฟังทั้งผู้ชายและผู้หญิงเนี่ยบางทีเมื่อแรกเราคบกันใหม่ๆเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่ามันไปด้วยกันได้คบไปสักระยะหนึ่งมันจะเกิดนิสัยที่น่าเบื่อขึ้น นะครับและนิสัยที่น่าเบื่อเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันไม่แสดงออกเลยตอนที่เป็นแฟนกันไปแสดงออกตอนแต่งงานแล้วก็มีนะครับเพราะฉะนั้นหลักการในการที่เราจะคบเพื่อนต่างเพศหรืออะไรหลายๆเนี่ยมันจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างซึ่งเราไม่พอใจ
โอ้รักหวานชื่น
แต่เราจะต้องคุยกันให้รู้เรื่องว่าเราพอจะปรับกันได้ไหมเพื่อที่จะพบกันครึ่งทางอันนี้เป็นหลักการในการที่เราจะมีชีวิตต่อในอนาคต แต่ถ้าเกิดว่าเราทนไม่ไหวจริงๆเราต้องบอกเขาเหมือนกันเราต้องบอกนิสัยแบบนี้เธอเปลี่ยนได้ไหมถ้าเขาบอกเปลี่ยนไม่ได้เราอาจจะบอกว่านิสัยแบบนี้เราอาจจะรับไม่ได้นะ ถ้าเกิดเรารับไม่ได้ดูซิว่าเขาจะว่าอย่างไรถ้าบอกเขาก็เปลี่ยนไม่ได้เราก็บอกเรารับไม่ได้ถ้างั้นเราอาจจะต้องเป็นเพื่อนกันเฉยๆคบกันลึกซึ้งกว่านี้ไม่ได้เดี๋ยวมันจะเกิดปัญหา
อืม ครับ
นะครับคือคงไม่ต้องบอกแบบกระทันหันหรอกอันนั้นมันก็เกินไปหน่อยแต่ต้องค่อยๆบอกให้เขารู้ทีละนิดทีละนิดว่าไอ้ที่เราไม่ชอบเขาเนี่ยเป็นเพราะนิสัยอันนี้ถ้าเขาปรับปรุงซะเราก็จะชอบเราก็จะไม่เบื่อ
ครับทีนี้ถ้าเบื่อส่วนใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่ผู้หญิงมักจะเบื่อเพราะว่าผู้ชายมักจะเปลี่ยนใช่ไหมครับคุณหมอ
ส่วนใหญ่ผู้หญิงเนี่ยจะเบื่อผู้ชายหลายอย่างอันที่หนึ่งก็ปกติก็เคยเสมอต้นเสมอปลายก็ไม่เสมอต้นเสมอปลายแล้ว
อืม
ไอ้ที่เคย ดูแลก็ไม่ค่อยจะดูแลเอาใจใส่แล้ว
ครับ
นะครับหรือบางทีมีนิสัยที่บางคนผู้หญิงก็บอกนิสัยงี่เง่าอ่ะ คือคบกับเราแล้วก็ชอบไปคบคนโน้นคนนี้ไปเรื่อยเลยแล้วก็เอาเราไปพูดเสียหายหายหรือพูดอะไรทั้งหลายเนี่ยมันก็น่าเบื่อเหมือนกันนะ
อืม อืม ครับครับต้องขอขอบคุณน้องๆที่น่ารักทุกคนนะครับของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้านะครับ แล้วก็สัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่นะครับผมกับคุณหมอพันศักดิ์นะครับสำหรับช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนครับแล้วกลับมาพบคุณหมอพันพิมลกับคุณฮาร์ทในห้องส่งต่อไปครับ